บทที่18ปดลมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวงังเมสุตังเอกังสัมยังพระกาวาสวัสดิยังวิหารติเจตวันเอนาถาภิธิกันสาส,าสาหะอารเมตันตร,ระโกพระกวาภิกขุอมัมันเตสีภิกขุติปันเตติเตภิกขุพระกาวาโตปัจจัโสสงพระกาวาเอตถาวุจา เมตตายาภิกเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาภาุริกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุนิตายาปริจิตายาสุสามราตายาเอกาทาสาทิสังสาปฏิกังขาเกตตเมเอกาทาสาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธจิตนาปาปังสุปินังปัสสติมนุสนางวิโยโอติอมนุสนาง Wiyoho di dewa tarat antinasah Akiwa wisangwa satangwa kamate Tuwatang citang samadhiya de Mukawano wipasitati Asamuho kalangaro di utarang Apati wajito Prumalo upakhoho de Metaya pikawe Jeto imudia Hase vitaya Pavitaya Pavulikataya Yanikataya Wadukataya Adukitaya kata दाक्षा अनोधि सौना चेतो विमुर्ति अनोधिभरना चेतो विमुर्ति हथिशानाता चेतो विमुर्ति कतिहानोधि सौभरना चेतो विमुर्ति कतिहाड़े ओधि सौभरना चेत तो विमूर्ति कतिहा गैहि धसा भरना चेतो विमुति पचहा नौ सौभभरनाता चेतो विमुति सत्ता गैि नौधि चेतो विमुक्तिसाह गरयह त्रिषा नामता चेतो विमुक्ति कथा पचहा गरयि अन्नो सौभरना चेतो विमुद्धि สัพเพสัตตาเวราอรยาปัจจานิกาสุเกียตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวราอรยาปัจจานิกาสุเกียตานังปริหารันตุสัพเพปุตาเวราอรยาปัจจานิกาสุเกียตานังปริหารันตุสัพเพบุคลาเวราอรยาปัจจานิกาสุเกียตานังปริหารันตุสัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอรยาปัจจานิกาสุเกียตานังปริหารันตุอิเมหิปัจจานะเรหิโอทิโสพระนามิตาเจโตวิมุตติกตามหิสตตาหะเรหิโอทิโส प्रणाताचे मूर्ती सफा इधियो विराप या पचानी कासुखे तनं प्रे हळन सफे उडीसारापया पचानी कासुखे तनं प्रे हल सभेहरिया विरापया पचानी खासुखे तनं प्रे हल सभेन हरिया विरापया पचानी खासुखे तनं प्रे हल सभे देवा विरापया पचानि कासुखे तनं प्रे हल สัพเพมนุษาเวราอภยาปัจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุสัพเพวินิพติกาเวราอภยาปัจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุอิเมหิสัตถะกรหิโอทิโอภระนาเมตัจเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสสะหะกรหิทิสาภระนาเมตัจเจโตวิมุตติสัพเพปุราติมายาทิสายาสัตตาเวราอภยาปัจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุสัพเพปติมายาทิสายาสัตตาเวราอภยาปัจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุ

สัพเพตักกินายาติสายยาสตาเวระอับยาปัญหานิ้ขาดสุเกตานังปริยารันตุสัพเพปุระติมายานุทิสายยาสตาเวระอับยาปัญหานิ้ขาดสุเกตานังปริยารันตุสัพเพปติมายานุทิสายยาสตาเวระอับยาปัญหานิ้ขาดสุเกตานังปริยารันตุสัพเพุตรายานุทิสายยาสตาเวระอับยาปัญหานิ้ขาดสุเกตานังปริยารันตุสัพเพตักกินายานุทิสาาายะสตเวรอัยาาาปปัันนิิุเกตงรยารันตุสัพพเติวาทายสตาเวระอับปะยาปัญหาหนี้ขาดสุขีตุ

sape berarti maya anu di saya pana wera apa ya apa cani kasih kita nang tu sape berarti maya anu di saya pana wera apa ya apa cani kasih kita nang beri tu sape utara ya anu di pana wera apa ya apa cani kasih kita tu sape tadi naya anu di saya pana wera apa ya apa cani kasih kita nang tu sape di maya di saya pana wera apa ya apa cani kasih kita nang tu sape berarti maya di saya pana wera apa ya apa cani kasih kita tu sampai berarti mayati saya putra awira api apa cani kasuki tanam pihalan tu สัพเพปฏิมาญาณที่สายาผูตาเวราอภยาปัญชานิก่าสุเกตดนั่งพิจารณ์ตัวสเพย์อุตรายาที่สายาผูตาเวราอภยาปัญชานิก่าสุเกตดนั่งพิจารณ์ตัวสเพย์ตัณฑ์ยาติสายาผูตาเวราอภยาปัญชานิก่าสุเกตดนั่งพิจารณ์ตัวสเพย์ปฏิมาญาณุีิสายาผูตาเวราอภยาปัญชานิก่าสุเกตดนั่งพิจารณ์ตัวสเปย์ปฏิมาญาณุีิสายาผูตาเวราอภยาปัญชานิก่าสุเกตดนั่งพิจารณ์ตัวสเพย์อุตรายาที่สายาผูตาเวราอภยาปาาาานนนิิกกสุเตตั สเปทาจินายานุทิสายาภูตาเวราภยาปจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุสเปทิมายาทิสายาภูตาเวราภยาปจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุสเปอุปนิมายาทิสายาภูตาเวราภยาปจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุสเปบุรติมายาทิสายาบุคลาเวราภยาปจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุสเปปจิมายาทิสายาบุคลาเวราภยาปจานิคาสุเกตานังภิยาลันตุ Sapeh utaraya di saya, bukela wera apaia bacaan i kasuke tanang pria lentu. Sapeh takina ya di saya, bukela wera apaia bacaan i kasuke tanang pria lentu. Sapeh maya nudi saya, bukela wera apaia bacaan i kasuke tanang pria lentu. Sapeh budati maya nudi saya, bukela wera apaia bacaan i kasuke tanang pria lentu. Sapeh utaraya nudi saya, bukela wera apaia bacaan i kasuke tanang pria lentu. Sapeh takina ya nudi saya, bukela wera apaia bacaan i kasuke tanang pria lentu. Sapeh timaya saya, bukela wera apaia bacaan อันนี้ก็คือตํานานเพียงรันตู sape berarti maya di saya, bukanlah wira api yang pecah ini. Kasuke sape pria lentu. Sabe berarti maya di saya, tak bawa pria penah wira api yang pecah ini. Kasuke tanam pria lentu. Sabe berarti maya di saya, tak bawa pria penah wira api yang pecah ini. Kasuke tanam pria lentu. Sabe berarti maya di saya, tak bawa pria penah wira api yang pecah ini. Kasuke tanam pria lentu. Sabe tanji pria penah wira api yang pecah ini. Kasuke tanam pria lentu. Sabe berarti maya pria penah นี่าสุขีต่นังปริยาร็วตัวสบาปัจจัมายานุทิสายาตาปาวะปริยยปนนาเวราอะยาปบานิ้กาสุขีต่นังปริยาร็วตุ สับเปื่ตรายาหนุนดีสัยยาตาพวปริยาปนาเวิระพยาปจานิค่าสุขีตันนภัยันตุสับเพื่อทีานัยยาหนุิตานดีสัยยาตาพวปริยาปนาเวิระพยาปจานิค่าสุขีตันนภัยันตุสับเพื่อิมายาดิสายาตาพวปริยาปนาเวิระพยาปจานิค่าสุขีตันนภัยันตุสับเพื่อมายาดิสายาอิติโยวิระพยาปจานิค่าสุขีตันนภัยันตุสับเพื่อมายาดิสายาอิติโยวิระพยาปจานิค่าสุขีตันนภัยันตุสั

สภาปฏิมาญาตุทิสร้าง r ที่อยู่เวราพยาปจานิขาสุเกตานังพรายามัตัสภาปฏิมาญาตุทิสา้างที่อยู่เวราพยาปจานิขาสุเกตานังพรายามัตัสภาตรญาุทิสาาที่อยู่เวราพยาปานิาสุเกตานังพรยาตสภาตายาุทิสาาที่อยู่เวราพยาปานิาสุเกตานังพยายามั่ตสภาอิทิมาญาติสาที่อยู่เวราพยาปานิาสุเกตานังพยายามั่ตสภาปปิมาญาติสาที่อยู่เวราพยาปานิาสุเกตานังพยาภามน่ว

สัเพปริมาญาติสายาภูริสาเวราภยาปชานิฆาสุขเกิตานังปริยารันตุสับเพุรติมาญาติสายญอริยาเวราภยาปชานิฆาสุขเกิตานังปริยารันตุสัเพยปจิมาญาติสายาอันิยาเวราภยาปชานิาสุตนัปริารันตุสัเพุตรายาิสายอริยาเวรายาปชานิาสุตนัปริารันตุสเพตักายาติสายอริยาเวรายาปชานิาสุิตานังปริารันตสัเพยุปติมาาุติสาวญาันิาเรรัญาป

sape teraya tisaya ananiya avera bhaya paccani kasukhi tanampi sapebtimaya anutsaya anariya wera bhaya paccanika sukhitana priya lantu sapebtarayanu tisaya anariya wera bhaya paccanika sukhitana priya lantu sapebtanginayana anutsaya anariya wera bhaya paccanika sukhitana priya lantu sapebtimaya tisaya anariya wera bhaya paccanika sukhitana priya lantu sapebtupademaya tisaya anariya wera bhaya paccanika sukhitana priya apa nyaba ca ni ka sekita nanti akan utara yati saya dewa wira ia bacani ka sekita nanti akan สัพเพตํนิยาทิสายาติวาเวราภิยาปจานิกาสุกิตานังปริยาลันตุสัพเพ 브တိมายานุทิสา ยาติวาเวราภิยาปจานิกาสุกิตานังปริยาลันตุสัพเพปติมายานุทิสายาติวาเวราภิยาปจานิกาสุกิตานังปริยาลันตุสัพเพตราจานุทิสายาติวาเวราภิยาปจานิกาสุกิตานังปริยาลันตุสัพเพตันนิยาอนุทิสายาติวา sape timaya tisaya pewa wera apaya bacani ka sukheta nan pialantu sape berimaya tisaya tiwa wera apaya bacani ka sukheta nan pialantu sape bratimaya tisaya men sa, sa apaya bacani ka sukheta nan สัพเพปัจจิมายาติสาญาบุรุษาเวราพะยาปบจานิฆาสุเกตานังพิยาลันตุสัพเพอุตรายาติสาญาบุรุษาเวราพะยาปบจานิฆาสุเกตานังพิยาลันตุสัพเพตะกินายาติสาญาบุรุษาเวราพะยาปบจานิฆาสุเกตานังพิยาลันตุสัพเพยบรติมายานุติสาญาบุรุษาเวราพะยาปบจานิฆาสุเกตานังพิยาลันตุสัพเพปบจิมายานุติสาญาบุรุษาเวราพะยาปบจานิฆาสุเกตานังพิยาลันตุสัพเพอุตรายานุติสาญาบุรุษาเวราพะยาปบจานิาสุุเตตนยล sapeta kinaya anu tisaya manusa wira apaya paccanika sukhetanang punya lantu sapeta timaya tisaya manusa wira apaya paccanika sukhetanang punya lantu sapeta ubraymaaya tisaya manusa wira apaya paccanika sukhetanang punya lantu sapeta bratimaya tisaya wini patika wira apaya paccanika sukhetanang punya lantu sapeta pacimaya tisaya wini patika wira apaya paccanika sukhetanang punya lantu sapeta utaraya tisaya wini patika wira apaya paccanika sukhetanang kiaya di saya jadi ketika ya ba tanamlian tuh sampai berarti May di saya ya ba tanamli tuh sampaici May saya ya ba peli tuh sampai nutri sayaang jadi ketika ya ba tanam perialan tuh sampai saya mungkin ketika ya

มาเวริโนสุคิโนอนตูมาธุกิโนสุขิตาตาอนตูมาธุกิตาตาตีอิเหนตาหางกเรหิสเพสตาเมตาเมตายาติเมตาตัณธรรมเจตตาญาติติเจโตสัพพะยาปถาบริยุตาเนหิมุจจาติติวิมุตติเมตาจาเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาปรมาวิหารบำบานาชิตาบทที่สิบเก้าดูดาวโยชนาคาถา ทุกขปขับตาจานิทุกขับยปขับตาจานท์ยาโสกปขับตาจานิโสก์โหตุสัพเพบีปนิโนเอตาวตาจามเหกิสัมปัธังบุญญาสัมปัธังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาธานังธตันตุสัทธายาสีลังรักันตุสัพตาาวนาภิลาตาโหตุขันตุเทวตาคตา ini sap butalang bata, bata kanan Jaang balang aran tanan Catik cenara dan bata misa besok sape buta pelalang bata kanan Jaang palang aaran tanan Catik cenara dan mata misa besok sape butalang batatik kanan Ja yang balang tanan Catik cenara kan mata misa besok di Sab buta pelan bata pence kanan cang palang aran tanan Catik Cara dan menamibesso. Sabe buta pelan bata pence kanan cang palang aran tanan Cate cenara dan menami sobatso. Sabpe buta pelan bata pence kanan cang palang aran tanan Catik cennar สัพเพิ่มถ้าพลันปต้าปเจกันนั่นจะยังกัลังอรหันตานั่นจะเตจีนรักันบัตมิสัพพสโสสัพเพิ่มถ้าพลันปต้าปเจกันนั่นจะยังกัลังอรหันตานั่นจะเตจีนรักันบัตมิสัพพสโสสัพเพิ่มถ้าพลันปต้าปเจกันนั่นจะยังกัลังอรหันตานั่นจะเตจีนรักันบัตมิสัพพสโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริพและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้นเ,นเมื่อ,อนุโมทนาแล้วโปรดอำน,นวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวกูโแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งวงที่สามสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่แงพระปริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทินขอบคุณครับ